You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated. Onslaught. Bloodbath.
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่น ROV นะครับผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฮีโร่ที่ผมเล่นในวันนี้จะเป็น Ryoma Saki นะครับผม ร่างซามูไรนะ ใช่ปะซามูไรปะหรือว่าอะไรไม่รู้แหละ
時の流れも
อันนี้ของที่เราจองนะครับผม
全ての傷を癒すことはできぬ。
เต้นโชว์ป่าเป็นสเต็ปมา เลือกเอาใช้หน่อยครับผม ก็ Ryoma นะผมเป็นฮีโร่ offlane นะครับผมเป็น fighter นะ
誰であれ触れられたくない過去がある。
เป็น fighter กึ่งระยะนะครับผม แต่ว่าตอนนี้คือ พี่แกไม่ค่อยมีประโยชน์นะผม ถูกเอาโยนมาเป็น rank F ของพี่ดอยเซอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แต่ก็แล้วแต่คนจะถนัดแล้วแต่คนจะเล่นนะผม เมื่อก่อนผมก็เล่นบ่อยนะ แต่ว่า มันเป็นตัวที่ต้องอาศัยจังหวะนะ ถ้าเข้าไปกิ้งข้างในก็คือแบบ สู้เขาไม่ได้นะผมเล่นไม่ได้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบเข้าไปบู๊ข้างในนี่คือ ตัด Ryoma ออกไปได้เลยนะครับผม เอาละเพนด้า ไหนจะเปรี้ยวเราไม่ได้นะ พยายามทำระยะผม ได้ปะ52เราไม่มีนะ ถ้าเกิด52เรามีเราพุ่งแทงได้อย่างงี้ เมื่อเราไม่อยู่ด้วยผมเดี๋ยวเขาโซโล่เราตายนะ กลับบ้านดีฟ้า แล้วก็คอยระวังนิดนึงนะ
罪深き手に刀を握る資格などない。
แต่ว่าช่วงนี้นะผม Ryoma มันก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะข้างล่างได้ปะ เรียกว่าไม่มีคนเล่นไม่เรียกว่าไม่ค่อยมีคนเล่นต้องเรียกว่าไม่มีคนเล่นเลยนะผม Ryoma ก็อธิบาย skill หน่อยนะครับผม skill หนึ่งนี่จะเป็น skill ตีลังกากลับหลังนะผมให้อารมณ์คล้ายๆแบบนาคอสนะครับผม สามารถใช้ได้2ทีนะ ไม่ตาย ก็ skill ที่2นะครับผมจะเป็น skill แทงนะครับผม ถ้าเราแทงสุดระยะ ศัตรูจะติด stun นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเขาอยู่ในระยะตรงกลางๆนะครับผม มันจะ slow เฉยนะ แต่ ulti นี่จะเป็นการแทงดาบคล้ายๆเป็น skill 2เซฟิตนะครับผม จะได้เลือด
An ally has been defeated.
มานะ ตัวดาบไปข้างหน้า แบบนี้นะครับผม เฮ้ย เอาละแพนด้า แพนด้ามันเล่นผมอย่างเดียวเลยตอนนี้ คิวเราพร้อมเล่นแล้วนะ เล่นได้นะ เอาล่ะ เอาล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
You have been defeated.
โอ้โห XQ ฮะจังหวะนี้ เดสมอลเล่ไปเลยครับ XQ
気がいるものよ。
ตายฮะรอเกิดนะ เหมือนเพื่อนเราจะโดนปิดเลย เฮ้ยแต่ได้อยู่
Defeated.
เอ้ยสวยงามครับ เมดเรามาเติมไฟไวนะจังหวะตะกี้ ไม่งั้นนะอ้อยตายแน่นะน้องอ้อยเรา เล่นยากพอๆไอริเลยเนาะ Ryoma นี่ ไอริก็ยังมีคนเล่นมากกว่าซะ ยังมีคนเล่นมากกว่า Ryoma นะผมไอรินะ แรงที่ผมจับก็จะอยู่ประมาณแรงคอนประมาณ10ดาวนะครับผม ตอนนี้ยังไม่พ้น10ดาวเลยนะ5ดาวบ้าง7ดาวบ้าง6ดาวบ้างนะผมตอนนี้ รู้สึกว่าช่วงนี้เล่นไม่ออกเลยนะ เล่นบ่อยจริงแต่เล่นไม่ออกเลยนะ
刀に別の人間の名が刻まれているのか。
นี่เปิดก่อนได้เปรียบเอาละแพนด้า เอาละแพนด้ามุมเราดีกว่านะเว้ยอยู่เดียวด้วย เอาละ แทงไปดิ หลับตาแทงยังโดนครับ ขอคืนหน่อยแล้วกันนะครับผมแพนด้า ตัวมันถ้ามีระยะในการเล่นมันจะเป็นตัวที่โกงนะครับผม แต่ถ้าเขาเข้าถึงตัวแล้วตัวมันค่อนข้างจะหนียากนะ มีแค่ท่าสองเอาไว้หนีนะครับผมแต่ว่า บางทีมันอาจจะตายก่อนก็ได้นะครับ เอาเป็นท่าปิดกับท่าออกแล้วกัน ท่าปิดจังหวะ แล้วก็แดบออกประมาณนี้นะครับผม เพราะมันค่อนข้างจะสั้นนะมันต้องอาศัยความชำนาญในการเล่นนิดนึงนะ แต่ว่าพี่ๆที่เขาไปแข่ง ในโบลีกใน AIC หรือว่าจะเป็นถ้วยที่ผ่านมานะผมเป็น ซีเกมนะเขาก็เล่นนะ Ryoma มันเอาไว้เปิดจังหวะได้นะครับทุกคน เปิดจังหวะให้แบบ เพราะว่าท่าสองพี่แกแรงนะท่าสองอะนะ อย่างที่ผมว่านะผม ต้องชำนาญจริงๆแทงแล้วก็อันติ เขามีท่าหมาป่านะอันตินะผมก็ออกได้นะลิเลียนา คิวเลนนะ แดบแล้วก็ตีแล้วก็ออกนะครับผม ได้อยู่ในคิวเลนมายังไง เฮ้ยโห มันพุ่งไปข้างหลังอ่ะเพื่อนๆเราโดนปิดแล้วเนี่ยออกได้เปล่าวะ ชิบหายละ ออกได้อยู่ออกได้อยู่โอ้ย เราได้ยังไงครับเนี่ย คิดว่าจะไปหวันแล้วนะ โอ้ถ้าเกิดป่าของถ้าเกิดคองไอ้ถ้าเกิดมังกรตะกี้มันแคบกว่านี้หน่อยนะครับออกไม่ได้แน่ๆ
An enemy has been defeated.
ก็การเล่นเรือม้าก็ไม่ยากนะผมต้องทำระยะให้ได้นะทุกคนถ้าเกิดจะเล่นนะ แต่โอ้ยไม่ได้อีกแล้วปะ ไม่ได้อีกแล้วอ่ะ อ๋อเพื่อนแพนด้าควันเอาละ โอ้โหหนีผมอีกแล้ว
我競争の奥義を極めたり。彼らは不思議に思うだろう。
แอบจะโดนเองป่าวะเนี่ย
刀に別の人間の名が
อ๋อไม่ผมตี แอบตรงนี้โดนเองไหมอะเพื่อนถอยกันหมดแล้ว โอ้โหหนีอีกแล้ว โหโดนปิดนะเนี่ย เรียบร้อยเลยอะโอ้โห เน่าเลยครับ มันไม่ได้ระยะตีมันเล่นยากครับเดี๋ยวมา แต่ก็ไม่แปลกใจแล้วที่ว่า จะตกอยู่เป็นแรง F ของพี่ดอยเซอร์นะครับผม เขาก็จัดลำดับตามแบบคนเล่นนะ อีเป็นไงล่ะเรียออฟซาดังิ เอาว่าเลเดน่าเอ้ยแพนด้าเกินไปปะเกินไปปะ เอ้ยเป็นไงล่ะ เกิดจุกไปดิ อยากกลับไปจังเลยอะ โอเคคลิปแล้วหน่อยกันดีกว่าไหม เสียว เดินก็อ้อยไม่น่ากลัวหรอก น่ากลัวคิวเลนตัวเดียวนะครับผม ของที่จะออกวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ damage เลยนะเพื่อนๆไม่ได้ออกอะไรเลยนะ เดี๋ยวช่วงประมาณ ของใกล้ครบก็อาจจะออกเป็นล็อกชิวนะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่ปล่อย late จนถึงขั้นที่ว่าต้องออกเป็นกอกเกินนะ สวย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  เฮ้ยคิวเลนคิวเลน ไม่ไงเดี๋ยวออฟสลังงี้ ปาดเจ้าแทงโอ้โห แรงนะพี่แรงนะบอกก่อน เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะเอาแพนด้าแพนด้ายังไง แทงไม่ดิโอ้โหดีเราตายครับผมเพื่อนเขาแชร์ damage ด้วยนะ นี่เลยเนี่ย เยอะจังวะ เอาตัวนี้ก็ได้ ตอนนี้ ก็ปาดไปทีโอ้โห ตายคาม้าเอ้ยตายคาหมาเลยนะผมจิงจอกสิโอ้โหไปเรียกหมาเสร็จเลย ตายคาจิงจอกนะครับตะกี้ ถ้าเกิดเขาชาร์จลูกบอลเลยผมอาจจะโดนลูกบอลก็ได้นะตะกี้ เขาชาร์จใส่ย้อนมา แล้วก็ตีคลิปเพิ่มความรวยสักนิดนะครับเพื่อนๆ นิดๆหน่อยๆครับผม คิวไป6ตัวละ จังหวะมันเร็วนะผมเร็วมามันไม่ใช่แบบเป็นตัวโชว์นะ อาจจะต้องทำระยะนิดๆหน่อยๆนะผม แทงอะไรแทงบ้างอะไรบ้างแต่ตีนกากำลังบ้างเอาแพนด้ามาทำไมวะเนี่ย ไม่ทำไมไม่เข้าใจ โอ้เสียสละจริงๆนายนี่ แทง ตอดเขาเรียกว่าตอดนะทุกคน เมื่อก่อนมันเล่นง่ายมากเลยนะเพื่อนๆ ตอนที่มันมาใหม่ๆนะ แต่ว่าตอนนี้มันก็เล่นง่ายแหละเพราะมันมีท่าหนึ่งมันใช้ได้2ครั้งนะเมื่อก่อนท่าหนึ่งมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ แต่มันก็เล่นง่ายกว่านี้เยอะเลยผมว่าเพราะว่า offlane อ่ะมันไม่ได้มี หลากหลายขนาดนี้นะ offlane เดี๋ยวนี้มัน ตัวแก้ทางมันเยอะครับ เอามาคือเหมือนไม่มีความหมายเลย เขากดโล่เขาซอย ก็ต้องถอยดิเอื้อตายปะเนี่ย เอาเทน นี่ไงตะกี้ยิงขายตะกี้นายยิงขายแล้วชิวมาแล้วครับ เราไปหน้าเปิดแล้วค่อยกดนั่น ไม่ไงล่ะเห็นด้าเหรอ เขาอาจจะปิดเราชุดเดียวแล้วก็กด EQ นะตะกี้เท่าที่ผมเดานะ แต่ว่าเขาน่าจะกดไม่ทันนะ เคยลองชิวผมเด้งหรือเปล่าไม่รู้หรือเขาไม่มีไม่แน่ใจ ตีป้อมตีป้อมก่อนทุกคนเดี๋ยวค่อยเอาคิวสวยงาม นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะสลังิดูดเลือดนิดหน่อย เมื่อก่อนมันไม่ดูดเลือดคลิปดิ <laughs> จะว่าเมื่อก่อนมันก็เล่นยากมากเลยนะเพื่อนๆแต่ก็ยังมีคนเล่นนะแต่ตอนนี้อ่ะมันเล่นง่ายกว่าเดิมแต่ไม่มีใครเล่นเลยอ่ะ ธรรมดา น่าสงสารยัง Ryoma rank F ผม ไม่เป็นไร ถึงนายจะเป็น rank F แต่นายก็เป็น rank S ในใจเราเสมอนะเพื่อน นานๆทีเขากลับมาเล่นครับทุกคนมันคิดถึงนะ
彼らは不思議に思うだろう。なぜ私の刀に別の人間の名が刻まれているのか。
ก็นะครับแล้วก็ ช่วงนี้ถ้าเกิด ผมจะทำเกมอะไรแล้วไม่ได้ลงก็ขอประทานโทษนะผมมันไม่มีเวลาแบบ อัดเลยนะครับผม มันก็อัดไปแล้วแต่ว่ามันไม่มีเวลาตัดนะทุกคน มันต้องตัดนะ ผมจะเอามาลงเลยด้นสดเลยมันไม่ได้นะเพื่อนๆเราต้องตัดนะ คือตัดคลิปหนึ่งมันก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะครับผม เราต้องเอาวางตรงนู้นตรงนี้ขนาดผมตัดแบบง่ายๆนะทุกคน แต่มันก็ยังนานนะ มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะเพื่อนๆคลิปไหนที่รอหน่อยก็ฝากเพื่อนๆรอหน่อยนะครับ โอ้โหกูเดินเข้ามากลางดงอย่างนี้ แพนด้าล้วงหลัง ซาตางิโอ้โหซาตางิไม่ได้มาเล่นกูแล้วโอ้ยตาย กูตายนั่นไงกูว่าแล้ว อย่างวะฮือ ซาตางิไม่ได้เพื่อนๆผมโดนมีหน้าดึงเข้าไปเต็มตีนเลยเมื่อกี้ โอ้โหพวกเขาหมับเลย ดึงไปงี้ผมไม่รอดนะ ระยะไม่มีเพื่อนๆ มันใกล้ไป มันใกล้ไป อ้อยโหนไปแล้วอ้อยเก็บหมดแล้วจังหวะนี้ มีแล้วข้อเสียของมันนะทุกคน ถ้ามันไม่มีระยะนี่มันทำอะไรไม่ได้นะ เช่นแดบ ตีกลับไปกลับมาโอ้โหเพื่อนๆตายก่อนพอดีนะ ระยะต้องมาเสมอนะผมสำหรับการเล่น Ryoma จบแล้วปะเนี่ย จบแล้วปะเนี่ยโอ้ยจบแล้วเนี่ยทุกคน
An enemy has been defeated.
พิมพ์เท่าไหร่ดีไหมโอ้โหจบแล้ว โอ้โหเรียบร้อยครับ สวยงามครับ victory ครับผมชนะนะเกมนี้ สำหรับการเล่น Ryoma ก็จะประมาณนี้นะผมเพื่อนๆมันเป็นตัวที่ต้องอาศัยระยะในการยืนนะถ้าเพื่อนๆอยากเล่นนะ แต่มันก็ช่วงนี้มันเล่นยากนะ offlane มันแก้ทางมันได้เยอะนะทุกคน ถ้าจะเล่นก็ต้องรอเกิดนิดนึงนะ
Stop looking.
แต่ก็ต้องฝึกให้ช่ำนะผม อ้อย BP จ้า โอเคครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้การเล่น Ryoma นะครับ ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม